ไม่มาไม่กลัวไม่ได้ไม่ต้องใช้แล้วเฮ้ยเอาออกเฉยฮะจักรวัฒน์จะหมื่นเพชรแล้วนะก็ถือว่าเฮ้ยไม่แล้วเหรอฮะจักรวัฒน์เร็วแบบทันท่วงทีกันเลยนะ มาแล้วจักรวัฒน์ เฮ้ยเอาเฉยจักรวัฒน์หยุดไม่อยู่แล้วนะ ยังไง เฮ้ยเอามาแล้วจักรวัฒน์ครับแล้วว่าคุณ เฮ้ยมาเฉยฮะจักรวัฒน์หลังจากที่ทุกท่านได้ดูไฮไลท์กันไปแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านและแฟนเกม Echocalypse กันด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะเราก็กลับมาอยู่กับคลิปสุ่มกาชากันอีกแล้วนะไม่ผิดเลยนะที่เพื่อนๆเห็นกันหน้าคลิปนะวันนี้นะเราจะมาสุ่มกาชากันนะฮะทั้งหมด 50,000 เพชรนะไม่แน่เผลอๆเป็น 60,000 เพชรด้วยนะฮะเนี่ย และตัวละครที่เราจะสุ่มนะก็คือน้องลิลิธนะ ตัวละครครบรอบ1ปีนะฮะของเกม Echocalypse นั่นเองนะฮะ โอเคเราไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ roll แรกกันเลยดีกว่านะฮะ มาครับ roll แรกเป็นยังไง ไม่มาไม่กลัวไม่ได้ไม่ต้องใช้แล้วเฮ้ยเอาออกเฉยฮะจักรวัฒน์ อ่ะเอาโอ้ my god <laughs> น้องลิลิธครับโอ้โห มาตั้งแต่ตัวแรกเลย เป็นไงโอเคงั้นวันนี้ก็ต้องขอจบไปก่อนนะทำไมเดี๋ยว เอ้ยทำไมกาชาน้องไม่ขึ้นมาเนี่ย โอเคนะเราบอกแล้วเป็น 5-6 หมื่นเพชรนะเพราะงั้นเราไปกันต่อครับผมแค่นี้นะมันหยุดข้าไม่ได้หรอกนะพวกเจ้า เอ้ยเดี๋ยวมาพร้อมความเกลือแล้ว มา ต่อครับเพื่อน มาครับมาครับนี่โลที่3นะบอกก่อนนะ ยังไงโอ้โหโยรินะฮะตัวระดับ SR นะเฮ้ยจำได้ไงวะ มาครับ จะหมื่นเพชรแล้วนะก็ถือว่าเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอฮะจักรวรรดิ น้องลิลิธครับโอ้โห ไม่หลุดเลยครับวันนี้ แล้วทำไมกาชาน้องไม่ขึ้นอีกแล้ว วันนี้ไม่รู้ว่าดวงมากับอะไรนะฮะแต่มากับเราแน่นอนนะครับเอา my god มาครับ เอ้ย วันนี้นะผมบอก 50,000 เพชรใช่ไหมไม่แน่อาจจะถึง4ดาวนะคุณเฮ้ยถ้าดวงดีอย่างเนี้ยไม่แน่นะไปอย่างสูงว้าบเลยนะฮะ เฮ้ยมาอีกแล้ว ฮะครั้งนี้บุรพา เอาซาว่าโอ้โห น้องซาว่าครับ แจ่มแมว เอาอ่ะ หลุดเรทนะฮะแต่ว่าเราใช้ไปกี่เพชรเองนะฮะการเอเดดาออกไป3ตัวแล้วนะฮะกี่เพชรไม่เท่าไหร่นะฮะ เอ้ยทำไมมันไม่ออกซ้อนบ้างวะ เอาข้อเกลือมีน้องเย็นหลิงอยู่คนหนึ่งนะ SR เอ้ยเป็นไงโคตรเก่งจำชื่อตัวละคร SR ได้ด้วย ที่เงียบไม่ใช่อะไรนั่นเหนื่อย มาครับน้องออโรน่าเอาว่ะเฮ้ยผมนี่โคตรเก่งจำชื่อตัวละคร SR ได้ อย่างเก่งอะครับ ไม่อยากจะโม้เชียวละ ขอโม้สักหน่อยเหอะเอาว่ะตัวเดียว <laughs> ตัวเดียวเฉยเอ้ย ไอเราก็ดันลืมดูการันตีซะด้วย <laughs> เป็นยังไง รอบต่อไปการันตีเลยปะเนี่ย เอาว่ะเดี๋ยวเราส่งมาถึงการันตีกันเลยนะฮะเนี่ยไม่น่าเชื่อไปเสียงหลง มาครับยังไงก็มาสำหรับ บูรพาตาว่าอีกแล้วครับท่านโอ้ my god น้องซาว่าฮะอะไรครับเนี่ย ซาว่าจะไปกี่ดาวแล้วไม่รู้นะ มากันต่อครับแค่นี้มันหยุดข้าไม่ได้หรอกเพราะว่าข้านะดวงดีมันตั้งแต่แรกแล้วยังไงล่ะ อะไรวะเนี่ยโอ้โห3ตัวนะ มาครับ กันต่อกันต่อครับกันต่อครับ ว้าวยังไง2ตัวฮะน้องฟิวนะแล้วก็ใครนะโซว่านะ มีโซว่ากับซาว่านะ ชื่อคล้ายๆกัน มาครับ ยังก่อนยัง 3ตัวนะโซว่า2เอริ1นะแต่เดี๋ยวก่อนหากเพื่อนๆกำลังตามหาร้านเติมเกมออนไลน์ในราคาถูกสุดคุ้มเยอะแล้วก็ผมขอแนะนำเลยร้านเติมเกมออนไลน์ PowerPay ราคาดีถูกคุ้มครบทุกรสชาติไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอะไรในเกม Echocalypse หรือเกมอื่น PowerPay ก็มีในราคาที่ถูกสุดคุ้มสุดคุ้มจนต้องว้าวกันเลยทีนี้ ลิงก์อยู่ใต้ล่าง description อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับยาฮู มาครับ ไปกันแบบเร็วแบบทันท่วงทีกันเลยนะ มาแล้ว จักรวรรดิ น้องลิลิธครับโอ้ my god น้องลิลิธอีกแล้ว โอ้โหแล้วทำไมน้องไม่ขึ้นเดี๋ยวครั้งที่3แล้วนะเฮ้ยเรายังไม่ได้ใช้เพชรเลยนะฮะเนี่ย ยังไม่ได้ใช้เพชรเลยนะฮะเนี่ย ดวงเรามันทำมากับอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเคตอนนี้นะผมจากการคำนวณนะใช้ไปแล้ว30,000เพชรนะ เฮ้ยเอ้าเฉยจักรวรรดิเฮ้ย น้องลิลิธครับโอ้ my god เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ลิลิธ4ดาวใช่ไหม5ตัวแล้วปะเอ้ยผมนับผิดว่าคุณ ไม่รู้นะเนี่ย แต่ออกบ่อยมากผมได้เล่นลิลิธแน่นอนฮะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ท่านผู้ชมนะไม่ใช่อะไรวะ มากันต่อครับ มากันต่อพวก ไม่ว่าอะไรมันก็หยุดยั้งข้าไม่ได้หรอก ยกเว้น จะบอกว่ายกเว้นจะด้วยลิงผ่านจะบอกว่ายกเว้นความเกลือนะแสดงเมื่อกี้เราโดนหยุดไปแล้ว มาครับ ก็บอกว่ามันหยุดไม่ได้ไงล่ะมันหยุดไม่ได้อ่ะนี่มาครับ โอ้โหเดี๋ยว ออกโคตรเกลือต่อไปนะโลที่ 45/50 นะถ้าไม่ออกโลที่ 45 นะก็จะไปถึงการันตีนะหรือก็คือความเกลือ แต่ว่าเราน่ะ ไม่เกลืออยู่แล้วไงล่ะเห็นมันเหรอ น้องดีน่าโอ้ my god ดีน่าครับ เอาท่าน มาว่า หยุดไม่อยู่แล้วฮะคนคนนี้นะฮะเขาหยุดไม่อยู่ฮะ ยังก่อน ผมไม่รู้ว่ากี่ตัวแล้วนะที่ออกมาเนี่ยสำหรับ SSR นะฮะวันนี้นะดวงดีมากๆฮะ มันหยุดไม่อยู่แล้วนะฮะ ยังไง เฮ้ยเอามาแล้วจักรวรรดิครับ น้องลิลิธ โอ้ my god น้องลิลิธนะครับ โอเคผมจะบอกเพื่อนๆนะว่าตอนนี้นะเพชรผมเหลืออยู่ 19,000นะฮะซึ่งอีก 5,000 เพชรนะจะครบ 50,000 นะโอเคซึ่งเราไปกันต่อนั่นเองนะ เอ้ยใช่ตอนนี้น่าจะใช้ไปประมาณ 45,000 เพชรนะ เอาวะดวงเริ่มมาดวงเริ่มมา ดวงเริ่มมาแล้วว่ะไอ้หนู ดวงกับข้าจะเป็นของคู่กัน แต่ไม่ใช่ตอนนี้ <coughs> เอาวะ <laughs> เอาวะต่อไปนี่เลย 50,000 เพชรละคลิปนี้ 60,000 เพชรแน่นอนนะตั้งชื่อคลิป 60,000 เพชรนะฮะถามว่าทำไมนะเพราะว่าเดี๋ยวไปดูหลังจากช่วงสุ่มกาชาได้เลยนะฮะจะมีบอกอยู่นะ มาครับ 60,000 เพชรเอ้ยใจเริ่มหวั่นแล้วว่ะคุณ <laughs> ใจเริ่มหวั่นแล้วว่ะคุณ เฮ้ยมาเฉยฮะจักรวรรดิ น้องลิลิธครับโอ้ my god ลิลิธอีกแล้ว โอเค อ๋อรู้สึกว่าไม่ออกเลยนะสำหรับ2ตัวซ้อนนะอยากได้มากเอาว่าต่อไปนะเราจะไปเป็นปรับความถี่ชุดลบนะสำหรับน้องลิลิธนะฮะสำหรับกาชาจูบแห่งความตายนะหรือว่าภาษาไทยจูบนั่นเองนะ Kiss of Death เรามีอยู่ที่30 โลนะฮะไม่ว่ายังไงก็การันตีอยู่แล้วนะไปดูกันว่ามันจะออกโลแรกเลยปะยัง มาครับ ไอ้ออกแล้วออกเฉยยังไงใครลิลิธครับจูบ จูบ จูบแห่งความตายมาครับ ไอ้ยาเกลือเฉย เดี๋ยวอธิบายกันก่อนนะครับสำหรับ จะพูดยังไงดี สำหรับกาชาของน้องลิลิธนะฮะคำนวณดูแล้วนะประมาณ 5,000 เอ้ย 54,000 เพชรเนอะประมาณนั้นแล้วก็กาชาของปรับความถี่ชุดลบนะหรือว่ากาชาตรงนี้นะฮะก็ประมาณ 6,000 เพชรนะฮะก็รวมกันเป็น 60,000 เพชรนะถ้าบวกลบยังไงผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเราไปดูกันที่โซนต่อไปกันเลย โอเคนะเรามากันที่กาชาตัวแรกที่เราได้นะก็คือน้องซาว่านั่นเองนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ซาว่าไม่ใช่ตัวละครแรกที่เราได้นะแต่ว่าซาว่าก็อยู่ในหนึ่งในสิ่งที่เราได้นะ โอเคครับซาว่า3ดาวครับตึง เอาว่า และแน่นอนว่าซาว่าไม่ได้อยู่แค่นั้นครับซาว่า4ดาวครับตึง และตัวละครพิเศษสำหรับวันนี้นะฮะไม่ใช่ และตัวละคร limited สุดปังนะเข้ารอบ1 ปีนะฮะน้องลิลิธของเรานะฮะมาดูกันว่าจะอยู่ถึงกี่ดาวนะฮะที่เราได้ไปในวันนี้นะ ใช่บอกตามตรงนะคือตั้งแต่ได้มาผมไม่ได้นับเลย <laughs> โอเคครับ น้องลิลิธ1ดาวครับตึง น้องลิลิธ2ดาวครับตึง น้องลิลิธ3ดาวครับ ตึง น้องลิลิธ4ดาวครับตึง โอเคนะเราก็พาลิลิธมาถึง4ดาวกันได้เลยนะ แล้วเพื่อนๆล่ะฮะคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะว่า ลิลิธเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรเป็น succubus นะฮะทำให้ พลังของ succubus เนี่ยมันจะทำให้มนุษย์นะฮะอันนี้เป็นพลังส่วนใหญ่นะที่ผมรู้จักนะมนุษย์นะมีความโลภมีกิเลสเพิ่มขึ้นนะและด้วยพลังของ succubus นะฮะทำให้ผม มือผมมันหยุดไม่อยู่น้องลิลิธ5ดาวครับ เรียบร้อยฮะ น้องลิลิธก็ไปถึง 5 ดาวด้วยนะฮะตอนแรกว่าจะอัพกุรินะ <laughs> แต่ว่าไหนๆก็มาถึงนี่แล้วนะตัวละครครบรอบ1 ปีกันด้วยนะก็มันหยุดไม่อยู่หรอกฮะ <coughs> โอเคนะถ้าไม่นับ <laughs> ตัวละครเศษที่ผมอัพไปนะเราก็ได้น้องลิลิธมาถึง6ตัวด้วยกันนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะใช่ถ้าจำไม่ผิดประมาณ6ตัวนะ <coughs> และนี่คือลิงก์นะของเจ้าลิลิธนะฮะก็มีคู่กับกริวิเนียปาโปเมตริเวียเซรานะครับแล้วก็วีวีนะเดี๋ยวคือ <laughs> ผมมีหมดเลย <laughs> และตัวละครต่อไปนะก็คือน้องดีน่านั่นเองนะจากเดิม5ดาวนะฮะ ก็กลายเป็นเอายังก่อนนะคือเดี๋ยวอธิบายตรงนี้ก่อนนะฮะวันที่อัดคลิปสุ่มกาชานะฮะคือวันที่29กันยานะก็คือวัน29ป่ะ29หรือ30เนี่ยแหละก็คือเป็นวันที่กาชาน้องลิลิธเข้าตู้เลยนะผมก็สุ่มวันนั้นเลยนะแต่ว่าบอกเลยว่าเศษของน้องดีน่าเนี่ยไม่พอนะฮะ ผมก็เลยนะต้องมาจัดซื้อประดิษฐ์นะจริงๆวันนี้นะเป็นวันที่3 ตุลานะใช้เวลาถึงประมาณ 3-4 วันนะกว่าจะเจอเศษของน้องดีน่านะโอ้โหนานมาก เพราะงั้นแล้วนะฮะน้องดีน่านะก็เลยกลายเป็น6ดาวครับตึดึงเอากดไม่โดนตึดึงตึดึงใหม่อ่ะ6ดาวแล้วนะฮะก็ใกล้จะไปถึง7ดาวแล้วนะดีน่าก็จะกลายเป็นลูกรักของเราคนต่อไปแน่นอนและจากจัดซื้อประดิษฐ์นะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะต่อไปนะน้องคามิเรีย3ดาวครับตึดึง และยังไม่หมดนะน้องฟาวด้าครับ2ดาวครับตึดึง ทั้งหมด3วันนะฮะในการหาเศษน้องดีน่านะฮะตัวอื่นผมก็ต้องหาด้วยนะก็มีประมาณ 2-3 ตัวเลยนะ ก็ถึงเวลาปิดคลิปแล้วนะฮะก็อาจจะมีกาชาจากจัดซื้อประดิษฐ์มาภายหลังนะหมายถึงว่าอาจจะมีเสริมท้ายคลิปนะมาอัพตัวละครที่เรายังไม่มีกันนะแต่ตอนนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าวันนี้นะวันที่ผมอัดคลิปช่วงนี้นะหมายถึงแค่ช่วงนี้นะช่วงที่คุณฟังอยู่เนี่ยคือวันที่3ตุลาแล้วนะฮะซึ่งคลิปนี้จะลงวันที่4ตุลาเนอะซึ่งยังไม่ได้ตัดคลิป <laughs> ยังไม่ได้ตัดต่อเลยโอเคงั้นเดี๋ยวผมต้องไปตัดต่อก่อนแล้วนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากลางเดือนครับผมยาฮู นี่น้องเขินนะน้องเขิน นี่เขินเอาเมื่อกี้หัวเราะนะฮะมีน้องโกรธเปล่า โอเคช่างมันนะฮะผมหาน้องโกรธไม่เจอนะ <laughs> แล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ